ความแก่ไม่ใช่โรค มันเป็นเรื่องปกติ มันไม่มีอะไรที่เราจะมารักษาความแก่ให้มันหายไป กลุ่ม retinoid มันไม่ใช่หนทางเดียวในการแก้แก่ แต่แค่คุณไม่เคยได้รู้ข้อมูลแบบนี้มาก่อน วันนี้เราก็จะมา cover กันในหัวข้อเรื่องที่รักน่าจะมีโอกาสที่โดนทัวร์ลงกันแบบฉ่ำๆเลย ก็คือเราเองเป็นคนที่take side เลยว่าตัว tretinoin แล้วก็ retinoid ไม่ได้เหมาะที่จะเป็นตัวลดริ้วรอยในประเทศนี้ เพราะอย่างที่ทุกคนก็รู้กันนะคะว่าตัว tretinoin แล้วก็ตัว retinoid อะค่ะ for เครื่องสำอางเนี่ยมันดี เราก็รู้แหละว่างานวิจัยอะมันก็เยอะ แล้วก็เห็นคนใช้เยอะแปะรีวิวว่าดีก็เยอะ ในมุมที่ทุกคนไปฟังเรื่องราวของ tretinoin ในเชิงบวกมาแล้วเรามาลองฟังแบบเห็นต่างเห็นตรงข้ามกันดูดีไหม ถ้ารู้สึกว่าคอนเทนต์เราเป็นประโยชน์ แล้วก็ฟังแล้วสนุกสนุกฟังเพลินๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็ช่องของรักสามารถกด Super Thanks ได้แล้วนะคะ ถ้ารู้สึกว่าคอนเทนต์นี้ขอให้ค่ากาแฟในการ research ข้อมูลซะหน่อยก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะคะ คือเราก็มองว่าเรามาลองฝึกใช้ critical thinking คิดทุกด้านทุกมุม แล้วก็อยากจะให้ทุกคนใช้โอกาสนี้ค่ะ ในการลองหัดประเมิน risk assessment นะคะ เทียบ benefit แล้วก็ risk ความเสี่ยงต่างๆ ว่า tretinoin กับ retinoid เนี่ย ถ้าสำหรับเราแล้วอ่ะมันน่าเอามาใช้ในการลดริ้วรอยไหม แล้วถ้าใช้แล้วไม่โอเค เราจะหาทางหนีทีไล่ได้ยังไง ถ้าจะหนีจะหนีไปตอนไหน จะหนีไปด้วยการใช้อะไร จะแก้ปัญหายังไงดี ก่อนอื่นเลย disclaimer ก่อนออกตัวก่อนเลยว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นเภสัชเครื่องสำอางนะคะ เป็น R&D ที่ก็ไม่ได้สนับสนุนไอเดียเรื่องของการนำ tretinoin แล้วก็ retinol มาใช้ในการต่อต้านริ้วรอยอยู่แล้ว ด้วยความเห็นส่วนตัวในหลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นจากการที่รักก็ซ่อมผิวเคสคนที่ผิวพังจาก retinol skin cycling คนที่เสียน้ำตาจากคอนเทนต์กระแส retinol เนี่ยมาเยอะมาก ๆ หลายเคสมากที่พังมาแล้วแก้ไม่ได้และไม่รู้ว่าต้องทำยังไง โดยที่ทุกคนก็ยังยืนยันว่ามันดี แล้วก็กลายเป็นว่าเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าตัวเขาเองที่ผิดที่เขาศึกษาไม่ดี whatever อะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งจากการคุยกับเพื่อนรักที่ใช้จริง เขาก็บอกว่าโอเคตัวเขาอะใช้ดีนะ แต่เขาก็ไม่สามารถแนะนำใครได้เต็มปากเต็มคำขนาดนั้น ด้วยจากประสบการณ์ที่รักเองก็เป็น R&D รู้จักส่วนผสมที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยรูปแบบและวิธีอื่น ๆ ที่มันเป็นตัวเลือกที่มันดีมากกว่า และสุดท้ายเลยในฐานะที่ตัวรักเองก็เป็นเภสัชแล้วรักก็รู้ว่ายามันคืออะไร แล้วถ้าคนเราอยากจะสวยแบบปลอดภัย เราจะทำยังไงให้ได้ดีมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เข้ามาแล้วจะมองว่ารัก bias ก็ใช่ค่ะ bias จริง แต่แล้วก็หวังว่าการที่รัก bias แล้วก็ออกตัวแรง take side ขนาดนี้ ก็จะทำให้คนที่ผิวแพ้ง่ายหน้าแห้ง หรือว่ามีไลฟ์สไตล์ตากแดดทำงานร้อนๆในประเทศไทยแห่งนี้ แล้วรู้สึกว่าการใช้ tretinoin การใช้ retinol แก้ริ้วรอยอ่ะมันทำไม่ได้จริงสำหรับเขาอ่ะ จะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันสูญเสีย choice ที่ดีที่สุดของการลดริ้วรอยไป เพราะว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเลย คุณก็แค่ถูกกระแสจากสื่อที่ทำให้ตัวเองไม่มีทางเลือกอื่นเฉยๆในการแก้ริ้วรอยนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่วันนี้นะคะ เราก็จะพูดถึงแค่ประเด็นของ retinoid กับความแก่เท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากจะฟังเกี่ยวกับเรื่องสิวว่ามันจะต้องยังไง เชิญไปดูได้ที่ 3 คลิปที่รักเคยทำไว้นะคะ ก็จะเป็น multiverse ของเรื่อง retinoid ทั้งยากิน ยาทา ถึงแม้ว่าข้อมูลของ 3 คลิปนั้นมันจะเก่าไปหน่อย แต่ว่าเราจะบอกเลยว่าข้อมูลทั้งหมดอะมันครบมากเวอร์ แล้วก็คอมเมนต์แบบดีมาก เป็นคอมเมนต์ที่แบบสร้างสรรค์และซีวิไลซ์มากๆ ก่อนที่เราจะเข้าใจเรื่อง retinoid และความแก่เนี่ย เราก็ต้องมาแนะนำตัวละครกันก่อน โดยเราจะมา summary multiverse retinoid กันแบบเร็วๆ ไวๆนะคะ ตัว retinoid เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นคำกว้างๆของสิ่งที่เรียกว่ากรดวิตามิน A และอนุพันธ์ของมัน ซึ่งมันจะมีหลักๆอยู่ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะคะ แบ่งจากฟอร์มของการออกฤทธิ์นะ ซึ่งตัวออกฤทธิ์หลักที่เป็นพระเอกของเรื่องนี้มันคือ retinoic acid หรือว่าตัวกรดวิตามิน A เราจะรู้จักในชื่อทางยาที่เรียกว่า tretinoin นะคะ คือน้องเป็นยาเลยใช้ในการรักษาสิวเลย ส่วนหน้าที่ในเรื่องของการแก้ริ้วรอยเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีระบุอะไรชัดเจนขนาดนั้นนะ แม้กระทั่งในตัว drug information ด้วยความที่น้องเป็นยา เพราะฉะนั้นอ่ะในการใช้งานของน้องอ่ะมันก็ควรที่จะต้องอยู่ภายใต้ความดูแลของแพทย์แล้วก็เภสัชกรเท่านั้นนะ ส่วนที่เหลืออีก 3 ตัวมันจะเป็นฟอร์มที่จะต้องถูกเปลี่ยนไปตามลำดับจนได้มาเป็นตัวกรดวิตามิน A หรือว่า tretinoin ซึ่งลำดับที่มันจะเปลี่ยนไปได้เนี่ยมันจะเริ่มจากตัวที่เบาที่สุดนะคะ ก็คือตัว retinyl palmitate ถูกเปลี่ยนให้เป็น retinol แล้วก็ถูกเปลี่ยนให้เป็น retinal หรือว่า retinaldehyde ซึ่งน้องทั้ง 3 ตัวเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นกฎหมายทางเครื่องสำอาง มีการซื้อขายได้อย่างเสรีแล้วแต่เลยว่าจะขายเกี่ยวกับเรื่องสิวหรือว่าเรื่องของริ้วรอย เอาเป็นว่าถ้าอยากจะขายแบบใดอ่ะก็ขายได้เลยอิสระมาก โอเค เมื่อเรา get ทุกอย่างแล้วว่า scope ที่เราจะคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องของความแก่และ retinoid summary ตัวละครกันจนครบแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่ม hardcore กันของหัวข้อนี้กันแบบเต็มๆไปเลยนะบัดนี้ ทุกคนฟังรักให้ดีนะคะ ความแก่ไม่ใช่โรค มันเป็นเรื่องปกติ มันไม่มี gold standard อะไรที่เราจะมารักษาความแก่ให้มันหายไป ไม่มี official guideline จาก AAD ว่าคนเราจะแก้แก่แบบด้วยอะไร มันไม่ได้เหมือนกับ guideline JAAD ของการรักษาสิวอะค่ะ มันไม่มีอะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นความแก่ไม่ใช่โรค และไม่เคยเป็นโรคบนหน้าของเรา เต็มที่ที่เราจะเจอคือ wrinkle remedies และ how to maximize result from anti-aging skincare product มันก็เป็นข้อมูลแบบทั่วไปมากๆเลยอะไม่ว่าจะเป็นถ้าเราอยากจะให้ผิวของเราแบบริ้วรอยเป็นชั้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทามอยส์ทากันแดด อย่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันรุนแรงเลี่ยงแดดบ้างซึ่งมันเป็นข้อมูลที่แบบโคตร basic แล้วคำว่า guideline กับคำว่า gold standard ที่มีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอย anti aging แล้วก็ anti wrinkle อะมันมาจากไหน เอาเป็นว่าที่เขาพูดว่ามันเป็น Guideline อะ guideline ที่เขาพูดถึงอันนั้นอะมันเป็นแค่คำแนะนำเป็นแค่ความเห็นจากใครบางคนที่บอกว่าเฮ้ยการกระทำสิ่งนี้การทาสิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่ดีกับริ้วรอยนะ 1 2 3 4 มันเป็น guideline ที่มันแปลว่าคำแนะนำแบบ basic เลยอะมันไม่ได้มี meaning ของความ official ใดๆว่าถ้า you จะเริ่มต้น you ต้องทำแบบนี้เท่านั้นแล้วชีวิต you จะดีมันไม่มี official จากไหนที่ออกมารับรองสิ่งนี้ no ไม่มีแล้วที่บอกว่างานวิจัยมีเยอะเลยอะที่มันช่วยเกี่ยวกับเรื่องแบบ anti wrinkle anti aging ช่วยเรื่องของความแก่อะโอเคแล้วจะบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของงานวิจัยอะมันมีเยอะจริงอันนี้ไม่เถียงแต่ว่าส่วนหนึ่งนะเราก็ต้องเข้าใจเรื่องของความน่าเชื่อถือของการตีพิมพ์งานวิจัยด้วย เอาตรงนะ เราจะมาเคลียร์กันนิดนึงในเรื่องของลำดับความน่าเชื่อถือของงานวิจัยคือสิ่งที่น่าเชื่อถือที่สุดอะในเรื่องของสิ่งตีพิมพ์มันคือคำว่า theory หรือว่าที่มันอยู่ใน textbook ต่างๆอะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันถูกพิสูจน์มาซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ไม่มีใครหักล้างได้ แต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าเรื่องของการศึกษามันเป็นการเรียนรู้ที่มันไม่มีที่สิ้นสุดคนเราก็จะอยากหาความรู้เพิ่มเติมด้วยแนวคิดใหม่ๆที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้คนใช่ไหมมันก็เลยทำให้เกิดการวิจัยเกิดขึ้นมาเยอะทีเนี้ยมันก็จะมีปัจจัยเยอะมากๆที่ทำให้งานวิจัยหนึ่งอ่ะมันอาจจะน่าเชื่อถือหรือว่าไม่น่าเชื่อถือก็ได้ยกตัวอย่างเช่นปีที่ตีพิมพ์หรือความ bias ในเรื่องของงานวิจัยนั้นขอทุนมาจากใครหรือการใช้ stat แปลผลที่มันทำให้ดูน่าเชื่อถือแบบมากๆเลยเราก็ต้องดูว่าแล้วคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้เขาหยิบการวิจัยอะที่มันน่าเชื่อถือออกมาคุยหรือเปล่าแล้วถ้าสมมติว่ากับเรื่องนี้ล่ะในทางเภสัชอะว่ายังไงบ้างคือต้องบอกว่าตัว tretinoin อะจริงๆมันเป็นยาเลยใช่ไหมแล้วใน Drug Info อะคือมันเขียนชัดเจนมากๆว่า tretinoin อะเอาไว้ใช้ในการรักษาสิวซึ่งถ้าจะใช้ในการแก้ริ้วรอยอ่ะก็คือต้องเป็น trade name หรือว่าเป็นชื่อการค้าตามที่เขาระบุแบบเป๊ะๆเท่านั้นแล้วตรงท้ายๆข้อมูลอ่ะเขาก็จะมีเขียนแบบว่าการใช้ยากรดวิตามิน A อ่ะมันเป็นการใช้แบบค่อนข้างชั่วคราวแล้วก็เป็นการประคับประคองร่วมกับวิธีอื่นๆเพื่อที่จะแก้ไขเรื่องริ้วรอยได้ ในเมื่อความจริงของความแก่มันเป็นแบบนี้แล้วทำไม tretinoin กับ retinoid มันถึงได้ฮิตกันเบอร์นี้เพราะอะไรรักตอบได้ง่ายเลยนะมันคือเรื่องของ propaganda และการวางแผนระดับโลกก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่าในระบบสุขภาพเนี่ยที่บนโลกนี้เรามีอเมริกาแล้วก็มียุโรปเนี่ยเป็นผู้นำในทุกเรื่องต้องบอกว่าทางยาเนี่ยอเมริกาและยุโรปเขาก็จะเป็นตัวเต็งเบอร์ต้นสองเจ้าเนี่ยเขาก็จะแข่งกันแต่ว่าถ้าในเชิง dermatology หรือว่าเชิงผิวหนังเนี่ยอเมริกาก็จะเด่นกว่าแต่ว่าถ้าในทางระบบเครื่องสำอางก็ต้องบอกว่ายุโรปคือยืนหนึ่งซึ่งในทางระบบสุขภาพและระบบการแพทย์ของต่างประเทศเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมาก ยากในชนิดที่ว่าสมมุตินะ ถ้าเกิดเขาขาหักขึ้นมา เขาจะคิดก่อนขาหักปุ๊บสมมุติว่าเตะบอลแล้วขาหักปุ๊บเขาจะคิดก่อนว่ากูจะไปโรงพยาบาลดีไหมวะเพราะว่าถ้าเขาสุ่มสี่สุ่มห้าไปโรงพยาบาลน่ะเขาอาจจะล้มละลายได้เลย ซึ่งถ้าใครที่อยากจะรู้detail เกี่ยวกับเรื่องระบบสุขภาพเกี่ยวกับอเมริกาให้ลองไปดูช่องของนายอาร์มได้เลย แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะดูระบบสุขภาพในเชิงของอังกฤษอะให้ไปดูช่องของพิชชี่ได้ แล้วจะ get เลยว่าระบบสุขภาพเขาอะมันเป็นเรื่องที่แบบถ้าเขาจะไปโรงพยาบาลไปพบแพทย์เป็นอะไรที่เขาคิดหนักๆมากๆ ถามว่ากับขาหักอะยังขนาดนั้นแล้วกับเรื่องผิวหนังอะคิดว่าเขาจะหาหมอไหมถ้าจะต้องไปหาหมอแล้วเสียเงินแพงขนาดนั้นเขาหาทำของเขาเองดีกว่าปะใครก็ตามอะที่ได้ดูเทรนด์เกี่ยวกับสกินแคร์เครื่องสำอางต่างประเทศอะเราก็จะรับรู้ได้ว่าฝรั่งอะเป็นอะไรที่หาทำ DIY ประหลาดๆกับหน้าเยอะมาก ในอีกมุมหนึ่งที่เป็นเรื่องของหมอผิวหนังอะหมอเฉพาะทางผิวหนังนะคือก็ต้องบอกว่าในต่างประเทศอะด้วยความที่ระบบคนไข้เขามันก็เข้าถึงยากแล้วมันก็โอ้โหแพงแบบแพงขนาดนั้นอะหมอเฉพาะทางผิวหนังอะต่างประเทศอะเขาก็คงไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอคนไข้ปะพอเขาไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอแล้วอะแต่ว่าเขาเองก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาก็อยากจะช่วยให้คนไข้มีผิวที่ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ส่วนหนึ่งเขาก็อยากจะมีรายได้ด้วยมันก็เลยนำมาสู่เรื่องของการให้ความรู้ผิวแนะนำการดูแลผิวแบบออนไลน์สาวๆหนุ่มๆทุกท่านคือถ้า you จะหาอะไรแปลกๆมาพอกหน้าทำให้ตัวเองผิวดีอะ you ลองทำ skin cycling ไหมล่ะ หรือว่าลองเอากรดวิตามิน A มาทาหน้าไหมล่ะมันช่วยเรื่องริ้วรอยได้นะมันทำให้หน้าใสได้นะเธอคือหมอก็หวังดีแล้วก็หวังมีรายได้ด้วยเพราะไม่งั้นถามจริงถ้าหมอไม่แนะนำเรื่องแบบนี้หมอจะเอาอะไรกินนะเพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราอยากจะใช้กรดวิตามิน A อะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไหนของโลกใบนี้ที่แบบว่าแนะนำกันแบบซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาเขาก็จะบอกว่าการใช้กรดวิตามิน A ยังไงก็ต้องใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์เฉพาะทางผิวหนังและมีเภสัชกรเป็นคนที่แนะนำการใช้แต่ทีเนี้ยมันก็เกิดคนหัวใสขึ้นมาคนหนึ่งซึ่งก็คือบริษัทที่ผลิต Active Ingredient เกี่ยวกับเรื่องของ Skincare แล้วก็เมคอัพอะไรต่างๆเนี่ยแหละคือเขาก็คงแบบเฮ้ยในเมื่อหมอเขาก็แนะนำขึ้นมาแล้วนี่หว่าว่ากรดวิตามิน A มันดีอะแล้วเขาก็ขายให้แล้วอะแล้วหมอเองก็มีความน่าเชื่อถือแบบสุดๆนางก็เลยตัดวงจรหมอออกด้วยการออก Active Ingredient ที่เป็นตระกูลพวก retinal retinol retinyl palmitate ออกมาเลยเอามาขายหมอแล้วก็เอาไปขายคนผลิตสกินแคร์ว่าเฮ้ยสารฟอร์มนี้มันขายง่ายกว่ายาอีกนะ you ซื้อง่ายขายคล่องมีความเสรีในการค้าขายมากกว่าโอเคการที่ขายสารตัวนี้มันก็อาจจะทำให้คนอะมาหาหมอลดลงการใช้ tretinoin ลดลงอาจจะดูเหมือนว่าหมออาจจะต้องเสียรายได้ใช่ปะคือถ้าหมอกับแบรนด์นะ affiliate กันบนเรื่องนี้อะกรดวิตามิน A 3ตัวนี้ คือมันก็win-win ทั้งตลาดเลยปะแล้วคนไทยล่ะ แล้วมันมาฮิตในประเทศไทยประเทศนี้ได้ยังไง เราก็ตามหมอฝรั่งด้วยระบบ propaganda ที่เขาวางไว้อย่างดี แล้วก็ด้วยความก้าวหน้าอะไรต่างๆ คนไทยก็ต้องบอกว่าผมก็ต้องตามสิครับ รออะไร เพราะฉะนั้นเรื่องของ tretinoin แล้วก็ retinoid อ่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่เป็นกระแสฮิตทั่วโลกขึ้นมา แล้วถามว่าทำไมเราถึงต้องมาเล่าตรงนี้ เพราะว่าเราก็เคยคลุกคลีหรือว่าใกล้ชิดแบรนด์ที่ผลิตส่วนผสมมาก่อน ถ้าช่วงไหนที่เขาเกิดอยากจะโปรโมทเรื่องไหนขึ้นมานะ ทุกเจ้าที่เป็นซัพพลายเออร์หรือว่าผู้ผลิต Active Ingredient น่ะเขาก็จะทำออกมาหมด ขายพร้อมกันหมด แล้วก็จะต้องได้หยิบจับสินค้าที่มันเป็นกระแสแบบมาก ๆ หอยทาก snail หรือว่า facial oil พอมันเป็นกระแสเราก็จะได้ทำติดติดกันหลายเดือนอะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว คนที่เป็น R&D ในวงการสกินแคร์เราก็ต้องเจอแบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาลองเทียบ risk benefit ประเมิน risk assessment กันจริงๆละว่าข้อดีข้อเสียของตัวนี้มันยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าใจตรงนั้นอะคือเราต้องมาเข้าใจเรื่องนี้ก่อนเลยว่าโลกของ retinoid มันกระตุ้นคอลลาเจนกันได้ยังไง เพราะว่ามันจะทำให้เราอะหูตาสว่างกับการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวอะมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก retinoid เนี่ยนางจะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ด้วยการจับ receptor ที่ชื่อว่า RAR และ RXR ซึ่ง RAR มันคือตัว retinoic acid receptor ส่วน RXR มันคือ retinoid X receptor นะ เวลาที่เราทาสิ่งนี้เข้าไปในผิวอะเนี่ยจะเห็นว่าเห็นนี่ไหมไอเนี่ยมันคือเซลล์ผิวที่มันอยู่ในร่างกายของเรา จาก retinol เข้ามาปุ๊บถูกเปลี่ยนเป็น retinaldehyde คือต้องบอกว่าถ้ามันเป็นกรดวิตามิน A อ่ะพอมันเข้ามาในเซลล์ผิวเราอ่ะมันก็จะเป็นกรดวิตามิน A ไปเลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรอีกถูกปะแต่ว่าถ้ามันเป็น retinyl palmitate เป็น retinol retinaldehyde อ่ะพอเวลามันทาเข้ามา มันก็จะถูกเปลี่ยนหลาย ๆ ชั้น จนกว่ามันจะกลายเป็นกรดวิตามิน A อ่ะในเซลล์ผิวของเราเนี่ยแหละ ตัวกรดวิตามิน A เปลี่ยนเป็น ATRA ปุ๊บ มันก็จะไปจับกับโปรตีนตัวหนึ่งที่มันอยู่ในเซลล์ผิวเราอะซึ่งเราจะเรียกง่าย ๆ ว่าไอเนี่ยมันคือเป็นรถเมล์ละกัน ตัวกรดวิตามิน A ของเราอะก็จะตีตั๋วขึ้นรถเมล์กับตัวโปรตีนตัวนี้จับกันเสร็จปุ๊บขึ้นรถเมล์พาน้องเข้าไปในนิวเคลียสของเซลล์ผิว พอเข้ามาถึงเสร็จปุ๊บน้องก็จะลงจากรถเมล์แล้วก็มาจับกับตัว receptor 2ตัว ทีนี้พออีตัวกรดวิตามิน A มาจับเสร็จปุ๊บ มันจะได้เป็นตัว RARE ไอตัว RARE เนี่ยเขาเรียกว่า Retinoic Acid Response Element และอีตัว RARE เนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ซึ่งไอตัว retinoic acid เนี่ยแหละก็เป็นตัวคำสั่งที่สั่งให้ผิวของเราอะสร้างคอลลาเจน ข้อดีของการที่เราใช้กรดวิตามิน A ในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนี่ย ผลมันก็คือมันจะทำให้ texture ผิวของเราอ่ะมีความ glass skin มากแม่ มีความฉ่ำวาว ผิวหนังชั้นบนเนี่ยมันจะมีความหนามากขึ้นทำให้หน้าของเราไม่ดูหยาบ อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือโครงสร้างผิวก็จะมีคอลลาเจนในผิวมากขึ้น ยังไม่พอมันยังช่วยเกี่ยวกับเรื่องสีผิวลดจุดด่างดำแก้ความแก่จากแดด photo anti-aging แถมช่วย reverse แก้ผิวเสียที่มาจากแดดได้ด้วยและยังไม่พอในระยะยาวกรดวิตามิน A ก็ยังกระตุ้นให้เกิดความชุ่มชื้นในผิวได้ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้น hyaluronic acid หรือว่ากระตุ้น GAG GAGs มันจะทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นได้มากๆเลยไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ยที่รักบอกอ่ะมันเป็นสิ่งที่กรดวิตามิน A กระตุ้นให้มันเกิดขึ้นได้บนผิวเรา ย้อนกลับมาในส่วนของตัว receptor เนี่ยตัว RAR กับ RXR จริงๆแล้วอ่ะมันจะมี subtype ของมัน มันก็จะมี subtype ชื่อว่า IR alpha gamma แล้วก็ beta RXR ก็มีแบบนี้เหมือนกันมี alpha gamma แล้วก็ beta ถ้า retinoid ทั้งหมดอ่ะมันมีการจับ RAR เยอะๆ มันก็จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีกว่าการจับกับ RXR แต่ในความที่มันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีกว่า มันก็กระตุ้นการอักเสบการระคายเคืองได้แบบจัดๆเหมือนกัน ทีนี้เราเห็นวิธีการทำงานของกรดวิตามิน A ละ และเราก็รู้ว่าเอ้ยข้อดีของมันอะในเรื่องผิวอะมันหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ทีนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของข้อเสียบ้าง tretinoin อะจริงๆแล้วอะถ้าจะเทียบกับตัว retinol อะจริงๆอะ tretinoin อะมันมีความ powerful หรือว่ามีการออกฤทธิ์ในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอะที่แรงกว่าตัว retinol ได้ประมาณ 10-20 เท่าเลยนะ เรียกได้ว่าทาลงผิวเท่าไหร่ก็ถึงแบบนิวเคลียสของเซลล์ผิวเท่านั้น การออกฤทธิ์มันดี ผลข้างเคียงมันก็สูงแน่ๆมันก็จะไม่ได้ว่าจะใช้ได้กับทุกคน และในความที่ไม่สามารถใช้ได้กับทุกคน มันก็ต้องใช้ภายใต้การรับรองของแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง แล้วก็มีเภสัชแนะนำการใช้ด้วย เรื่องที่ 2 เลยก็คือในมุมของตัว retinoid พวก retinol retinal retinyl palmitate อะพวกแก๊งเนี้ยเป็นอะไรที่มีความไวแสงมากมันเสื่อมง่ายมาก บางทีอ่ะมันโดนแสงโดนความร้อนแล้วมันก็เสื่อมไปตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดขวดด้วยซ้ำอ่ะหรือถ้าเจ้าไหนที่เขาทำมาดีๆหน่อยอ่ะมันก็อาจจะค่อยๆเสื่อมหลังเปิดใช้ ถ้าคนที่จะใช้สิ่งนี้ก็ต้องเก็บให้มันดีๆ อุณหภูมิไม่ได้สูงมากกับต่างประเทศก็เข้าใจได้ มันก็แบรนด์เขาก็อาจจะทำมาในรูปแบบที่คงตัวอยู่แล้ว แต่ว่าในประเทศเขามันก็ไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นนะในขณะที่ประเทศไทยอ่ะยังต้องมาเจอกับอากาศที่มันร้อนแบบตับแลบขนาดเนี้ยมันก็เป็นไปได้ยากเหมือนกันนะซึ่งแปลว่าทุกวันนี้ที่เขาออกมาบอกว่าเฮ้ยใช้ retinol retinal แล้วมันแบบใช้แล้วขาวลดริ้วรอยตื้นๆได้อะไรแบบเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันก็อาจจะมาจากสารอื่นๆที่อยู่ในสูตรก็ได้ แปลว่าจริงๆที่เราใช้แล้วเห็นผลกันมันอาจจะมาจากสารอื่นหรือเปล่า โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าอ้าวแล้วไอ้ของที่เราอยากได้จริงๆอ่ะมันยังอยู่ไหม หรือสำหรับคนที่จะเข้าวงการเกี่ยวกับพวก retinol retinal กรดวิตามิน A ต้องเจออยู่แล้วอ่ะมันก็คือเรื่องของผลข้างเคียงการระคายเคืองการดันสิวไม่ว่าจะมากจะน้อยยังไงก็ตามมันก็ต้องเจอไอ้2อย่างเนี้ยต้องบอกว่า3เดือนแรกเนี่ยเจอกันแบบเต็มๆแน่นอนแต่ว่าถ้าใครเอาตรงดวงซวยหน่อยก็จะเจอกันไปนู้นเลยยาวไป6เดือนเต็มในขณะที่บางคนก็อาจจะไม่ได้เจอปัญหาการระคายเคืองเลยซึ่งพอไม่เจอปัญหาก็ต้องมาสงสัยอีกว่า เฮ้ยทำไมเราไม่เป็นอะไรเลยทำไมมันไม่ดันสิวเลยอ่ะหรือมันเสื่อมไปหมดแล้ววะมันเลยแบบไม่ได้มีผลกับเราอะไรเงี้ยกับอีกเรื่องนึงที่ก็ต้องคิดหนักๆเลยเราเองถ้าเราจะเข้าสู่วงการนี้เราก็ต้องมั่นใจว่าเราจะทามันได้ต่อเนื่องแบบนานมากๆนานแบบ6เดือนถึง1ปีเป็นต้นไปอ่ะคือถ้าใครก็ตามที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าจะทนการดันสิวหรือว่าทนการระคายเคืองได้แล้วบอกเลยว่าถ้าจะคาดหวังความอ่อนเยาว์จากตระกูลเนี้ยยากแบบยากยากมากๆอ่ะและประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยสำหรับผู้หญิงเลยนะที่มันเป็นความเสี่ยงที่มันชัดเจนเลยว่าถ้าอยากจะใช้สิ่งนี้ต้องไม่ท้องเพราะว่าตัวกรดวิตามิน A อ่ะมันมีข้อมูลชัดเจนเลยว่ามันมีผลทำให้ทารกในครรภ์พิการได้โอเคแหละว่าไม่แท้งแต่ว่าถ้าวันหนึ่งที่หมอสูอ่ะเขาซาวมาแล้วเขาเห็นว่าเฮ้ยคนไข้คะพิจารณาให้ยุติการตั้งครรภ์นะถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยแล้วจะยังไงแต่ถ้าใครก็ตามที่คิดอยากจะท้องก็ต้องหยุดตัวกรดวิตามิน A ล่วงหน้าอย่างน้อย3เดือนด้วยนอกจากเรื่องของผู้หญิงที่ต้องระวังเป็นพิเศษแล้วกับเรื่องของบางอาชีพที่จะต้องโดนแดดเยอะหรือว่าต้องเจอความร้อนมากๆแล้วเหงื่อออกเยอะอะจริงๆถ้าจะใช้กลุ่มนี้ มันโดนแดดเยอะเจอความร้อนหรือเหงื่อออกมากไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันก็อาจจะทำให้ถ้าเหงื่อออกแล้วกำลังผลัดผิวอยู่มันก็แสบหน้าอีกใช่ปะมันก็ยังกระตุ้นการอักเสบบนผิวได้แล้วพอผิวอักเสบเจอแดดเจอความร้อนซ้ำเข้าไปอีกก็จะกระตุ้นให้สิวเป็นหนักมากขึ้นอักเสบมากขึ้นแล้วก็กระตุ้นให้หลายๆเคสเป็นฝ้าได้ ถ้าเรารู้ข้อมูลแบบนี้แล้วเราจะหนีไปตอนไหนคนแรกถ้าใครก็ตามที่คิดจะท้องให้หนีออกจากวงการวิตามิน A ทุกรูปแบบไปเลยไม่ว่าจะเป็นกรดวิตามิน A อนุพันธ์วิตามิน A หนีไปเพราะว่าอันตรายต่อเด็กมากคนที่2เลยก็คือคนที่ไม่เคยใช้แล้วได้ฟังข้อมูลนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้ก็โอเคออกจากวงการนี้ได้เลยหรือถ้าคนที่รู้สึกว่าใช้กรดวิตามิน A แก้เรื่องริ้วรอยมามันดีตลอดเลยนะมันก็ไม่ได้ดันสิวอะไรมากหรอกแต่ว่าวันหนึ่งอยู่ดีๆก็มีอาการแบบแสบๆยิบๆร้อนที่ผิวหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จหรือว่ามีอาการตอนที่เวลาที่เราเช็ดหน้าทั้งที่ปกติเราก็ไม่ได้เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อนเลยเป็นแป๊บๆแล้วมันก็หายไปอันนี้เป็นสัญญาณหนึ่งเลยที่คุณอาจจะต้องหนีไปแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นสัญญาณที่บอกว่าผิวคุณเริ่มไม่ไหวแล้วจริงๆลดความถี่ในการใช้พวก retinoid ถ้าใครก็ตามที่ยังพวกแบบใจสู้แล้วไม่ยอมหนีไปอ่ะยังฝืนทาทุกวันความถี่เท่าเดิมไม่ลดไม่ปรับไม่อะไรเลยแล้วบอกเลยว่าเตรียมหน้าแหกแล้วเตรียมไปซ่อมผิวในอนาคตได้เลยส่วนคนที่ใช้อยู่แล้วแล้วก็เจอกับประสบการณ์ที่ดันสิวจนแบบไม่ไหวแล้วอะเราไม่สามารถที่จะทนให้ถึงวันนั้นทนให้ครบ3เดือนทนให้ครบ6เดือนหรือทนให้ครบปีเพื่อที่จะผิวเด้ง glass skin อะถ้าไม่ไหวหยุดเลยหนีไปเลยแล้วก็ไปซ่อมผิวเลยแล้วทีนี้กับทุกคนที่รับบอกว่าให้หนีไปแล้วคำถามคือหนีไปไหนคะคุณรัก คนที่จะหนีไปแล้วจะให้หนีไปไหน หนีไปใช้อะไร แล้วถ้าจะต้องซ่อมผิวจะต้องซ่อมยังไง คือเราก็ต้องมาดูก่อนแหละว่าความต้องการของเราอะเราต้องการแก้ความแก่หรือเราต้องการ retinol กันแน่ คือถ้าเราต้องการแก้ความแก่โดยที่เราก็ไม่ได้แคร์เลยว่ามันจะเป็นส่วนผสมอะไร ขอแค่ให้มันปลอดภัยต่อหน้าเรา มันปลอดภัย มันแก้แก่ได้ได้คอลลาเจนเยอะๆด้วย ถ้าแบบเนี้ยถ้าคุณอยากแก้แก่โดยที่ไม่แคร์ว่าต้องเป็น retinol อะไออย่างเงี้ยรักบอกเลยว่ามาถูกทาง เพราะว่าจริงๆแล้วอะกลไกในการแก้แก่มันยังมีอีกหลากหลายมากๆเลย แต่ถ้าสมมติว่าใครก็ตามที่ยังอยากหนีแก่แบบอาลัยอาวรณ์ในกลไกของ RXR RAR ที่กรดวิตามิน A ต้องไปจับกับ receptor เหล่านี้ ถ้ายังอาลัยอาวรณ์ในเวอร์ชั่นนั้นยังชอบใน receptor แบบนี้ ให้ไปใช้กลุ่มที่เป็น retinol like effect แบบที่ยังจับกับ RXR ยกตัวอย่างส่วนผสมที่เราเคยไปฟังสัมมนามานะ ก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า Levin Age เป็นของบริษัทเคมียูเนียนทำให้มีความระคายเคืองน้อยลงด้วย แต่ว่าถ้าใครก็ตามที่อยากจะหนีไป หนีไปเลย หนีวงการ receptor นี้ไปเลยอ่ะแบบรักนะ ต้องการแก้แก่แบบที่ไม่ได้ต้องการ retinol แบบชัดเจนว่าแต่ก็ยังมีความรู้สึกนิดๆว่าเอ้ย แต่เราก็ชอบคำว่า retinol like effect เหมือนกันนะ ก็ไปใช้ retinol like effect ในรูปแบบอื่นๆ ที่สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแบบ retinol แบบเด๊ะๆเลย ซึ่งพวกเนี้ยข้อดีก็คือว่าได้คอลลาเจนแบบการจับ receptor RXR แต่ว่าไม่มีการระคายเคือง ไม่มีการดันสิว ไม่มีอะไรเลย ซึ่งตัวเนี้ยแล้วก็มีใช้ในตัวเซรั่มทองด้วยเหมือนกัน กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดี ไม่มีการดันสิว หรือถ้าเป็นสายที่ไม่ได้สนใจคำว่า retinol เลย ก็ให้มา work on ที่เปปไทด์วิตามินซี niacinamide amino acid พวกนี้สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้หมด หรือถ้าใครก็ตามที่อยากจะรู้หลักการแก้แก่ เราต้องกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ลดการทำลายคอลลาเจนด้วยการใช้พวกสารต่อต้านอนุมูลอิสระ การทากันแดดอะไรต่างๆ แล้วก็มีการใช้เข็มใช้เครื่องร่วมด้วยอีกที ชีวิตมันก็จะง่ายขึ้นหน่อยก็จะไม่ได้ต้องกังวลกับผลข้างเคียงอะไรมากนะ แล้วถ้าเป็นสายที่หนีไปที่แบบโอ้ฉันไม่สามารถทนกับผลข้างเคียงอะไรเหล่านั้นได้ไหวเลย แล้วต้องซ่อมผิวแล้วจะต้องทำยังไง ทุกเคสที่มีการดันสิวจนทนไม่ไหว มีผิวระคายเคือง หรือว่ามีฝ้าบุกนะ ก็คือต้องมาซ่อมผิวแบบด่วนมากๆ ด้วยการใช้กลไกที่ปลอบประโลมผิว ให้ความชุ่มชื้น เสริมความแข็งแรงผิว กระตุ้นการสร้าง skin barrier และยังไม่พอเราก็ต้องทากันแดดร่วมด้วย ถ้าเป็นของแบรนด์ลักอ่ะก็จะเป็นเซต Acne Complete Set ในการซ่อมผิวจนผิวกลับมา แข็งแรงปกติไม่ดันสิว แล้วก็ผิวมีความพร้อมมากพอที่จะไปขั้นต่อไป ซึ่งก็คือการแก้ฝ้าสำหรับบางคนที่เป็นฝ้าร่วมด้วย หรือสำหรับบางคนที่สิวหายแล้วอยากไปแก้ริ้วรอยต่อก็จะสามารถมาทำในขั้นตอนต่อไปได้เลย แต่ว่าใดๆทั้งหมดนะ ค่อยๆใจเย็นๆ หลายๆเคสอะที่รักซ่อมผิวที่เขาพังจาก retinol กรดวิตามิน A หรือว่า Skin Cycling อะเขาไปตามกระแสมา แล้วเขาต้องมานั่งซ่อมไอตอนที่เขาตามกระแสอะราคายังแพงไม่เท่ากับตอนที่ซ่อมเลยอะ ความตั้งใจหลักอะที่รักเอาเรื่องเนี้ยมาพูดอะเราไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าที่รักอยากจะให้คนที่อยากจะใช้ตัวกรดวิตามินเอในการแก้ริ้วรอยอะคือคิดให้เยอะๆก่อนใช้ฟังข้อมูลด้านดีเยอะแล้วมาฟังข้อมูลในอีกด้านหนึ่งที่มันเป็นเรื่องของความเสี่ยงเผื่อเอาว่าจะได้เอามาพิจารณาก่อนที่จะไปลงหลักปักฐานใช้กันจริงๆแล้วก็อยากให้คนที่อยากใช้แต่ก็ใช้ไม่ได้แล้วรู้สึกว่าเสียดายแบบจังเลยหนูอะทำงานที่ต้องตากแดดต้องเจอความร้อนทุกวันเลยไม่สามารถแก้ริ้วรอยแบบมีหน้า glass skin เหมือนกับคนอื่นๆเขาได้แบบอิจฉาเขาจังเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องเสียดายค่ะกลุ่ม retinoid มันไม่ใช่หนทางเดียวในการสร้างคอลลาเจนมันก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆที่ดีมากกว่าซึ่งมันดีมากกว่าแต่แค่คุณไม่เคยได้รู้ข้อมูลแบบนี้มาก่อนแต่ว่าวันนี้รู้แล้วก็ไม่ต้องเสียดายแล้วไงส่วนคนที่ยังใช้อยู่ถ้าผ่านมาทางนี้เราก็อยากให้รู้แหละว่าการแก้แก่มันก็ไม่ได้มีแค่กลไกของกรดวิตามิน A หรือว่าตัว retinol หรอกคือถ้าสมมติว่าไม่ได้ซีเรียสว่าการสร้างคอลลาเจนจะต้องมาจาก retinoid เท่านั้นมันก็ยังมีเปปไทด์มี amino acid มีวิตามินซีที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้และมันก็มีการเสริมคอลลาเจนด้วยการลดการทำลายคอลลาเจนที่ช่วยได้เหมือนกันแล้วถ้าใครก็ตามที่รู้สึกว่าใช้ดีอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งผิวมันจะไปพังที่ตรงไหนวันนี้ที่ได้ฟังอ่ะก็จะได้มีจุดตัดสินใจว่าเอ้ยสัญญาณแบบนี้เรียกว่าพังแล้วนะเราจะต้องหนีไปซ่อมผิวแบบไหนมันจะได้มีการเตรียมแผนสำรองไว้เพื่อที่จะแก้ปัญหาผิวได้ส่วนสุดท้ายเลยเราคิดว่าเป็นกลุ่มที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคนที่พังแล้วเคว้งเคว้งไม่รู้ว่าจะต้องดีลยังไงไม่ต้องงงรีบออกมาซ่อมผิวมันมีวิธีรักษาถึงมันจะใช้เวลานานแต่ว่ามันซ่อมได้ต้องใจเย็นๆถ้างงถ้าเคว้งมากนะมาเจอกับรักแล้วก็รักสกินได้ค่ะบอกเลยว่ารักสกินเปิดบ้านรอทุกคนให้มาซ่อมผิวนะคะ สำหรับใครที่ฟังไม่จบแล้วจะมาคอมเมนต์ด่ารักอะลองเข้าใจคนที่เขาใช้พวกกรดวิตามิน A อะใช้ retinoid อะแล้วพังดูเขาตั้งใจแล้วอะแต่มันไม่ได้ผลแบบคนอื่นเขาอะคนที่เห็นหน้าตัวเองแล้วแบบอยากจะร้องไห้ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงหรือว่าคนที่พยายามแก้ปัญหาตัวเองด้วยการเข้าไปถามหมอสักคนหนึ่งอะที่เขาแนะนำเรื่องเนี้ยว่าแบบหมอคะมันดันสิวขนาดนี้หนูจะทำยังไงดีคะแล้วหมอตอบมาว่าหนูใช้ผิดหนูใช้ไม่ดีเองหนูศึกษาไม่ดีพอก็เลยทำให้หน้าหนูเป็นอย่างนั้นแล้วเขาแบบเสียความมั่นใจจนไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงมันเศร้ามากๆเลยนะถ้าเห็นต่างแล้วอยากจะแสดงความคิดเห็นขอให้แสดงความคิดเห็นแบบปุถุชนคนดีนิดนึงอะถ้าเราเห็นแล้วเรามีความคิดที่ดีต่อผู้อื่นอะก่อนที่จะพิมพ์อะไรลงมานะถ้าความคิดเห็นเรามันดีแล้วมันจะมีคุณค่าต่อคนอื่นถ้ามองว่าประสบการณ์ที่เรากำลังจะพิมพ์ลงมามันเป็นเรื่องที่ดีอยากจะเห็นต่างอะไรพิมพ์มาได้เลยบอกให้ละเอียดหน่อยว่าใช้กรดวิตามิน A แก้ริ้วรอยแล้วมันดีอะคือมันดียังไงใช้ชีวิตกันแบบไหนใช้จริงทุกวันไหมแนะนำแบบยาวนิดนึงเพราะว่าการแนะนำแบบสั้นๆน่ะโดยที่คนเขาไม่รู้มันจะทำให้คนที่ไม่เก็ตแต่มีความพยายามอะหน้าพังได้อยากจะให้เห็นใจกันด้วยถ้า รู้สึกว่าเห็นต่างแต่ไม่รู้ว่าจะพิมพ์ยังไงให้มันโอเค เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ว่าลองแนะนำแบบนี้ดู มันจะได้เป็นประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ เราจะได้มีผิวที่ดีไปด้วยกันเนาะ